เติมความสุข เสิร์ฟความรู้ ที่ NUKKU Channel
สวัสดีค่ะ ดิฉัน อาจารย์ภวันตีพลเยี่ยม จากสาขาวิชาการพยาบาลสุขภาพเด็ก คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้ผู้ปกครองเกี่ยวกับการใช้ชุดตรวจ ATK ในเด็กค่ะ ค่ะสำหรับการเก็บสิ่งส่งตรวจ ชุดตรวจ ATK มีอยู่ทั้งหมด 2 ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกนะคะ เป็นการเก็บสิ่งส่งตรวจผ่านโพรงจมูกค่ะ กับชุดที่ 2 เป็นการเก็บสิ่งส่งตรวจโดยใช้น้ำลายค่ะ
ในการเปิดการเรียนการสอนในสถานศึกษาหรือออนไซต์ในปัจจุบัน ก็มีมาตรการในการสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด-19 โดยการวัดไข้ สวมหน้ากากอนามัย การล้างมือ การเว้นระยะห่าง รวมทั้งการตรวจคัดกรองด้วย ATK เป็นระยะก่อนเข้าเรียนค่ะ
ค่ะ ความถี่ในการเก็บสิ่งส่งตรวจ ATK นั้นขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงของแต่ละพื้นที่ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการเก็บสิ่งส่งตรวจ และตัวอย่างส่งตรวจได้มากที่สุด วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเก็บตัวอย่างส่งตรวจผ่านโพรงจมูกกันค่ะ อุปกรณ์ในการเก็บตัวอย่างส่งตรวจจากเยื่อบุโพรงจมูก ตัวแรกเป็น 70% แอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดบริเวณที่ตรวจค่ะ ตัวที่ 2 เป็นผ้าสำหรับเช็ดทำความสะอาดบริเวณที่ตรวจ ส่วนที่ 3 เป็น 70% แอลกอฮอล์เจลสำหรับเช็ดมือค่ะ ตัวที่ 4 เป็นถุงพลาสติกจำนวน 2 ชิ้นสำหรับทิ้งขยะค่ะ ตัวที่ 5 เป็นปากกาเคมีสำหรับเขียนถุงพลาสติกค่ะ ตัวที่ 6 เป็นปากกาเมจิกสำหรับเขียนชื่อบนชุดตรวจค่ะ และตัวที่ 8 ค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือชุดตรวจ ATK สำหรับเก็บตัวอย่างจากโพรงจมูกค่ะ ค่ะสำหรับในชุดตรวจนะคะ ตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์หลักๆ คือ 1. ตลับสำหรับทดสอบค่ะ ตัวที่ 2 หลอดสำหรับเก็บสิ่งส่งตรวจค่ะ ตัวที่ 3 น้ำยาสกัดค่ะ ตัวที่ 4 ไม้สวอบค่ะ และตัวที่ 5 ก็เป็นคู่มือการใช้งานค่ะ
การตรวจ ATK โดยการเก็บตัวอย่างจากโพรงจมูกด้านหน้าในเด็กมีวิธีการดังนี้ 1. ทำความสะอาดพื้นผิวที่จะวางชุดตรวจ 2. ล้างมือให้สะอาดเพื่อรักษาความสะอาดของมือที่จะจับอุปกรณ์ 3. อธิบายให้เด็กเข้าใจถึงวิธีการปฏิบัติตนขณะตรวจ เพื่อให้ความร่วมมือในการตรวจ และลดโอกาสเสี่ยงต่อการทิ่มตำของไม้ตรวจ ขณะเก็บตัวอย่าง ซึ่งจะทำให้เกิดการบาดเจ็บ และเด็กมีภาพจำที่ไม่ดีต่อการตรวจ 4. ในการเก็บตัวอย่างให้ทำตามคำแนะนำที่มาตามชุดตรวจอย่างเคร่งครัด ดังนี้ นำชุดตรวจออกมาจากกล่องบรรจุ จากนั้นตรวจสอบวันหมดอายุของชุดตรวจ เตรียมนาฬิกาและถุงขยะให้พร้อม เปิดฝาหลอดสกัด วางหลอดสกัดไว้บนฐานตั้งอุปกรณ์ หยดน้ำยาสกัดทั้งหมดลงในหลอดสกัด เก็บฝาหลอดสกัดไว้ใช้ในภายหลัง จัดให้เด็กนั่งศีรษะตรง ไม่เงยหน้าหรือก้ม เริ่มใส่ไม้พันสำลีที่ขอบล่างของฐานจมูก ด้านที่ติดกับผนังกั้นช่องจมูก จากนั้นสอดไม้พันสำลีในแนวตรงลึกไปเรื่อยๆ ในทิศทางที่ขนานกับฐานจมูก หรือเพดาน ใส่ลึกประมาณ 2 เซนติเมตร ไม่ดันเมื่อรู้สึกว่าชนกับสิ่งกีดขวาง ค้างไม้พันสำลีไว้และหมุนตามคำแนะนำที่เขียนในคู่มือ โดยทั่วไป ข้างละ 5 วินาทีหรือหมุน 5 รอบ นำไม้พันสำลีที่เก็บตัวอย่างแล้ว ใส่ในหลอดสกัดที่ใส่น้ำยาสกัดไว้เรียบร้อยแล้ว หมุนผสมให้เข้ากันอย่างน้อย 10 ครั้ง ดึงไม้พันสำลีออก รีดของเหลวออกจากปลายไม้ให้ได้มากที่สุด โดยบีบที่ภายนอกของหลอดสกัด จากนั้นปิดฝาหลอดสกัดและเขย่าให้เข้ากัน หยดตัวอย่างจากหลอดสกัดลงในตลับทดสอบจำนวน 3 หยด ลงไปที่ช่องรับของเหลวบนตลับทดสอบ ในลักษณะตั้งฉากกับตลับทดสอบ โดยระวังอย่าให้เกิดฟอง ในการหยดสารละลายให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของชุดตรวจ ซึ่งชุดตรวจที่ใช้ทดสอบนี้ให้หยด 3 หยดนะคะ อ่านผลทดสอบตามเอกสารคู่มือ ซึ่งชุดตรวจที่ใช้นี้ให้อ่านผลทดสอบภายใน 10-15 นาที ไม่อ่านผลก่อน 10 นาที และไม่อ่านผลหลัง 20 นาที เพราะจะทำให้ผลไม่ถูกต้องได้ วิธีอ่านค่าผลตรวจ ในชุดตรวจจะปรากฏค่า 2 ค่าในการอ่านค่าผลตรวจดังนี้ ตัวอักษร C หมายถึงแถบควบคุม ตัวอักษร T หมายถึงการทดสอบ ในการอ่านผลตรวจมีดังนี้ 1. หากมีแค่ขีดเดียวตรงตัวอักษร C แปลว่าผลตรวจเป็นลบหรือไม่ติดเชื้อ 2. หากมีขีดตรงตัวอักษร C และ T แปลว่าผลตรวจเป็นบวกหรือติดเชื้อ 3. หากไม่ขีดที่ตัวอักษร C เช่น ปรากฏแค่ตรง T หรือไม่ขีดเลย แปลว่าผลตรวจใช้ไม่ได้ ควรตรวจหาเชื้อใหม่อีกครั้ง โดยทำตามคำแนะนำตามเอกสารกำกับชุดตรวจอย่างเคร่งครัด เมื่อตรวจเรียบร้อยแล้วให้ใช้ปากกาเขียนชื่อเจ้าของผลตรวจ และวันที่ตรวจเพื่อนำส่งหลักฐานรายงานส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป วิธีปฏิบัติตนหลังทราบผลตรวจ กรณีผลบวกให้ติดต่อหน่วยบริการใกล้บ้านเพื่อตรวจประเมินเพิ่มเติม และแยกกักตนเอง แจ้งให้ผู้ใกล้ชิดเพื่อประเมินความเสี่ยงและตรวจหาเชื้อต่อไป กรณีผลลบหากมีความเสี่ยงสูงควรตรวจซ้ำอีกใน 5-8 วัน วิธีทิ้งชุดตรวจโควิดที่ใช้แล้วให้ปฏิบัติดังนี้ 1. นำชุดตรวจใส่ถุงขยะที่เตรียมไว้ 2. ก่อนผูกปากถุงให้พ่นแอลกอฮอล์ใส่ขยะเพื่อฆ่าเชื้อ 3. ใส่ถุงอีกชั้นเพื่อความปลอดภัย 4. ควรเขียนด้านนอกของถุงด้วยปากกาเมจิว่าขยะติดเชื้อ ให้มีขนาดตัวหนังสือใหญ่เพื่อให้มองเห็นชัดเจน
เป็นยังไงบ้างคะ ได้เห็นวิธีการตรวจ ATK ในเด็กสำหรับผู้ปกครองไปแล้ว จะเห็นได้ว่ามีการตรวจที่ง่าย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ปกครองในการนำไปใช้ตรวจ ATK ในเด็ก เพื่อสร้างความมั่นใจกับผู้ปกครองต่อไปค่ะ สุดท้ายขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ ปฏิบัติตามแนวทางการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 โดยการรับวัคซีนตามระยะเวลาที่กำหนด และหลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยง ตลอดจนการประเมินความเสี่ยงในการติดเชื้อ โดยการตรวจ ATK ค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไป เราจะมีสาระดีๆ มาฝากให้ทุกท่านได้รับชมอีกแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ